สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ คุยกันนักเขียนนะครับ วันนี้ก็ไปงานแต่งงานเพื่อนมานะครับ ผมก็ได้เขียน บทความหนึ่งนะครับให้กับเพื่อน ในวันแต่งงาน เดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์กันนะครับว่า ผมเขียนอะไรให้เพื่อนนะครับ เราไปดูกันก่อนว่าผมเขียนว่าอะไรก่อนนะครับ ในนามของความรัก ความรัก คือพื้นฐานของเรื่องราวทั้งหมด มันกำหนดให้เราเกลียดโลกใบนี้หรือรักโลกใบนี้ มันขึ้นอยู่กับความรู้สึกที่เรามีต่อความหมายที่เราให้ในคำว่ารัก ครอบครัวคือสถานที่เติบโตของคนคนหนึ่งที่ได้เรียนรู้จากครอบครัว เป็นสถานที่แรกที่พวกเราได้รู้จักคำว่ารัก หรือบางคนก็อาจจะไม่ได้รู้จักมันเลยจากครอบครัว คำว่ารักจากเพื่อน เมื่อเราเติบโตและก้าวข้ามวัยเด็กสู่วัยรุ่น มิตรภาพทำให้เราได้รู้จักความจริงใจ ความจริงใจในมิตรภาพสอนให้เราได้เห็นน้ำใจของคน คำว่ารักจากเรา เมื่อเข้าสู่วัยรุ่น การตกหลุมรักทำให้เรารู้จักเห็นคุณค่าของคนอื่นมากกว่าตัวเราเอง เมื่อไม่มีตัวเราอยู่ในเขา เรายินดีที่จะทุ่มเททำอะไรบางอย่างให้กับคนคนหนึ่ง อย่างไม่ได้ต้องการอะไร แต่เมื่อความรักเข้ามาแล้วจากไป ความรักก็ถูกแปรสภาพเป็นเหมือนกับความรักที่มีกับวัตถุ เราพยายามควบคุมครอบครองและบงการความรักนั้นให้เป็นไปอย่างที่เราสบายใจ โดย เร็วความสุขของอีกฝ่ายที่เรารัก เหมือนกับเราลืมนะฮะ ความรักเมื่อเข้าใจ หลังจากถูกโบยตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยความเสียใจ หยดน้ำตานั้นอาจไม่ช่วยให้เราคิดได้ แต่ทว่าคำว่ารักนั้นอาจจะคับแคบลงไปตามอุปนิสัย หรือจะยิ่งใหญ่กว้างขวางขึ้นนั้น ก็ขึ้นอยู่กับหัวใจที่ให้ความหมายหลังจากน้ำตาบอกเหตุผลของเราแล้วว่า เราควรจะรักเพื่ออะไร ความรักยังคงเป็นสิ่งสำคัญไหม ไม่ว่าโลกจะพัฒนาไปถึงไหน ในอนาคตจะเปลี่ยนแปลงไปสักเท่าไหร่ คำว่ารักนั้นจะยังคงอยู่ในความรู้สึกของมนุษยชาติต่อไป ลึกๆแม้ว่าผู้คนนั้นจะไม่ได้พูดถึงมัน แต่ทว่ารักนั้นก็เป็นความรู้สึกที่ไม่มีเหตุผล มันมีเจตจำนงของมันเอง เหมือนสิ่งที่ถูกลิขิตมาจากสิ่งที่เรามองไม่เห็น ความหมายที่เรานิยามไว้ตั้งแต่ต้น ถูกกดทับไปตามชะตา รักคือการได้รัก รักไม่ต้องการสิ่งใด นี่ก็เป็น บทความที่ผมเขียนไว้นะครับ โดย วิธีเขียนเนี่ย ก็พยายามบรรยายนะครับ โดยชื่อที่ผมเอามาตั้งเป็นชื่อตอนที่เขียนในวันนี้เนี่ยในนามของความรักเนี่ยก็เป็นชื่อหนังสือของผมเอง แล้วผมก็ เอามาเขียนเพราะว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนที่สนิทและรักมากคนหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาลองวิเคราะห์กันนะครับว่า ผมเขียนเนี่ย ในตอนนั้นเนี่ยผมพยายามจะสื่อสารแล้วก็พยายามอธิบายบริบทนั้นอย่างไรในบทความที่ผมเขียนนะครับ ความรักคือพื้นฐานของเรื่องราวทั้งหมด มันกำหนดให้เราเกลียดโลกใบนี้หรือรักโลกใบนี้ มันขึ้นอยู่กับความรู้สึกที่เรามีต่อความหมายที่เราให้ในคำว่ารัก ในประโยคต้นเนี่ยผมพยายามที่จะพูดถึง เรื่องของรักที่เป็น สิ่งที่เรานิยามไว้ในมุมของแต่ละคนที่แตกต่างกัน ซึ่งคนเราแต่ละคนเนี่ย เรามักจะให้เหตุผลและความหมายเนี่ยต่อสิ่งที่เราเชื่อเนี่ย ไปตามเหตุผลของตัวเองที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ผมพยายามปูพื้นฐานว่าคนเราเนี่ย มีเหตุผลที่จะรักใครสักคนเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่ถ้าว่าเหตุผลต่างๆเหล่านี้แหละเป็นตัวกำหนดที่ทำให้คนเรานั้น เกลียดคนคนหนึ่งและรักคนคนหนึ่ง เพราะว่าเมื่อคนคนหนึ่งไม่สามารถทำให้เรารัก ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกไม่ชอบหรือรู้สึกเฉยๆคำว่ารัก มันมีความอารีอยู่ในนั้น มันมีการครอบครองอยู่ในนั้น หากคำว่ารักนั้นมันเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของมากเกิน เราก็อาจจะรู้สึกไม่ดีเมื่อเราสูญเสียคนที่เราไว้ใจไป เราก็อาจจะไม่สามารถรักใครได้อีก เพราะเหตุผลที่เราให้นั้นมันเป็นการผูกมัดมากเกินไป เพราะฉะนั้นในการให้เหตุผลในเบื้องต้นสำหรับการรักใครสักอย่างหรือรักในอะไรบางอย่าง แม้กระทั่งการรักตัวเราเอง การให้เหตุผลนั้นค่อนข้างเป็นสิ่งจำเป็น เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อธิบายถึงบริบทของเหตุผลที่เราจะกระทำต่อความรู้สึกของเราเมื่อเรารักใครสักอย่าง หรือรักอะไรสักคนนะครับ เราก็จะปฏิบัติไปตามเหตุผลที่เรายึดมั่นถือมั่น ซึ่งนั่นนำมาสู่ความสุขความทุกข์ที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราแต่ละคน ครอบครัวคือสถานที่เติบโตของคนคนหนึ่ง ที่ได้เรียนรู้จากครอบครัว เป็นสถานที่แรกที่พวกเราได้รู้จักคำว่ารัก หรือบางคนก็อาจจะไม่รู้จักมันเลยจากครอบครัว อันนี้ก็เป็นการ เสียดสีสะท้อนเพื่อให้เห็นว่า บางครั้งครอบครัวสถานที่แรกที่เด็กทุกคนได้เกิดมา มันก็มีบางคนเช่นกันที่เกิดมาในครอบครัวที่ไม่มีความอบอุ่น ซึ่งมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่อาจจะทำให้คนคนหนึ่งนั้นเสื่อมศรัทธาในความรัก เสื่อมศรัทธาในชีวิตคู่ เพราะคิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ ทำให้ฉันเคว้งคว้างและพังลง แต่บางคนก็มองว่าการที่เกิดมาในครอบครัวที่ไม่อบอุ่นนั้นเป็นโอกาสดีที่ เมื่อเรามีความรักเนี่ย เราก็อาจจะรักใครได้ดีขึ้น เพราะว่าเราเองนั้นได้ผจญภัยกับครอบครัวที่ไม่ดีมาก่อน เราเลยรู้ว่าการมีครอบครัวที่ดีนั้น มันน่าจะสมบูรณ์แบบในลักษณะไหน แล้วก็พยายามเป็นคู่ครองที่ดีของอีกฝ่ายได้เช่นกัน ซึ่งในตรงนี้มันก็เหมือนเป็นดาบสองคม เพราะฉะนั้นครอบครัวจึงเหมือนกับ สถานที่แรกที่สอนให้เด็กทารกหรือผู้ที่เกิดมาเนี่ย ได้เข้าใจว่ารักนั้นมีพื้นฐาน และโครงสร้างรูปร่าง ในความคิดที่เราจะต้องจินตนาการเพื่อรู้สึกถึงรักนั้นในรูปแบบใด ครอบครัวจึงเป็นสถานที่แรกที่ทำให้เราได้เห็นได้รู้ คำว่ารักจากเพื่อน เมื่อเราเติบโตและก้าวข้ามวัยเด็กสู่วัยรุ่น มิตรภาพทำให้เราได้รู้จักความจริงใจ ความจริงใจในมิตรภาพสอนให้เราได้เห็นน้ำใจของคน อันนี้ผมพูดถึงความรักของเพื่อน ในวัยรุ่น จริงๆแล้วเนี่ยตอนเราเป็นเด็ก เราไม่ได้รู้สึกถึงแก่นแท้ของความเป็นเพื่อนหรือเป็นคนอะไรเรามากมายหรอก แต่เด็กๆนั้นเราสามารถรู้ถึงความจริงใจของเพื่อนอีกคนได้ ความจริงใจนั้นไม่ได้ถูกจำกัดอยู่บนพื้นฐานของการเป็นคนดีคนชั่ว ต่อให้เพื่อนคนนั้นเป็นคนไม่ดี แต่เขาเป็นคนที่จริงใจกับเรา เชื่อใจเรา ไว้ใจเรา ให้เกียรติเรา เราก็อาจจะรู้สึกนอบน้อมกับเพื่อนคนนั้น แม้ว่าในสายตาคนอื่น เพื่อนคนนั้นอาจจะเป็นคนไม่ดีสำหรับคนอื่นเลย แต่เราก็อาจจะเชื่อว่าเพื่อนคนนั้นเป็นเพื่อนที่ดีกับเรา ก็อันนี้อาจจะสะท้อนให้เห็นได้ว่า เพื่อนที่ดีก็อาจจะไม่ได้แปลว่าเป็นเพื่อนที่นิสัยดี เพราะว่าเพื่อนบางคน ก็เป็นแบบนั้นแบบไหน แต่ขอแค่มีความจริงใจต่อเรา มีอะไรก็พูด มีอะไรก็เล่า มีอะไรก็ไม่โกหกนะครับ มีความซื่อสัตย์ต่อความมิตรภาพ ที่มีต่อกัน มันจึงเกิดน้ำใจในน้ำมิตรนะฮะ ทำให้เกิดมิตรภาพ ที่สะท้อนให้ ตัวเราและเพื่อนเรานั้นเกิดกลายเป็นความรู้สึก ที่มีต่อความสัมพันธ์นั้นนะ อย่างดี แล้วเราก็รู้สึกดีกับเพื่อนคนนั้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นความจริงใจ จึงเป็นเหมือนรูปแบบของความรักรูปแบบหนึ่ง <coughs> ที่เกิดจากหมู่เพื่อนนะครับ ที่มีต่อกันเนี่ย ทำให้รู้สึกว่า ความรักนั้นก็เป็นอีกนิยามหนึ่งใน การทดสอบของคำว่าเพื่อนนะฮะที่ ได้เพื่อนรักมาอีกหนึ่งคนเนี่ยความจริงใจก็เหมือนกับเป็นพื้น ของมิตรภาพนี้เช่นกัน คำว่ารักจากเรา เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นการตกหลุมรัก ทำให้เรารู้จักเห็นคุณค่าของคนอื่นมากกว่าตัวเราเอง เมื่อไม่มีตัวเราอยู่ในเขา เรายินดีที่จะทุ่มเทและทำอะไรบางอย่างให้กับคนคนหนึ่ง อย่างไม่ต้องการอะไร อันนี้ก็เป็นการอธิบายความรัก ในช่วงแรกเริ่ม นะฮะ เมื่อเรารักใครครั้งแรกๆเนี่ย เราจะ ไม่ได้สนใจเรื่องฐานะเงินทอง เราจะโฟกัสไปที่สิ่งที่เรารู้สึก แล้วก็พยายามใช้ชีวิตตามเหตุผลที่นิยาม แล้วมองไปที่ความสมบูรณ์แบบว่ารักนั้น ก็คือการรักคนอื่นมากกว่าตัวเอง ทุกคนมักจะเริ่มต้นความรักในลักษณะแบบนั้น และมันมักจะเจ็บตัว เพราะฉะนั้นรักครั้งแรกจึงเป็นอะไรที่เราลืมยาก เพราะว่าเราแลกมันด้วยความรู้สึก เพื่อให้ได้รักนั้นมา เมื่อสุดท้ายมันไม่สมหวังหรือสมหวัง ก็ตามรักครั้งแรกนั้นจะเป็นตัวที่ เชื่อมความสัมพันธ์ของผู้คนไว้ แล้วมันทำให้ เรามีเหตุผลที่จะรักต่อไปแบบไหนเนี่ย หลังจากรักครั้งแรกนั้น ก็จะเป็นตัวนิยามเหตุผลใหม่ๆเข้ามาเช่นกัน เช่น ตอนเริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะเชื่อว่ารักคือการให้ เมื่อเราให้เข้าไปแล้วเราไม่ได้คืน เมื่อเราเสียใจอกหักจากรักครั้งนั้นไปแล้วเนี่ย เมื่อเรากลับมา โดนกระทำแบบนี้เอง ครั้งต่อไปที่เรารัก บางครั้งเราอาจจะไม่กล้าให้เท่ากับคนแรกก็เป็นได้ เพราะว่าเราก็เริ่มเข็ดหลาบ แล้วก็รู้สึกกลัวที่จะต้องเจ็บปวดอีกครั้งจากการที่ เราเนี่ย รักใครสักคนไปแล้วไม่ได้กลับคืน เพราะฉะนั้น ความรักนี้มันจึงเป็นเหมือนกับ การนิยามตัวเราเมื่อเราเสียใจด้วย นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยอาจจะ รักคือการให้ แต่บางคนมองแง่ดี เขาก็อาจจะมองที่การปรับปรุงตัวเอง เมื่อรักใครต่อไปเขาอาจจะพยายามเป็นคนรักที่ให้มากขึ้น แต่ก็ระวังตัวเองด้วย แต่ก็เข้าใจว่าการให้นั้นเปลี่ยนรูปแบบการให้ใหม่ๆไป นะครับ ก็เพราะว่า มองไปที่การพัฒนาตัวเอง มากกว่ามองไปที่การพัฒนาที่จะเปลี่ยนคนอื่น แต่เปลี่ยนตัวเองมันจะง่ายกว่า นะครับ แต่เมื่อความรักเข้ามาและจากไป ความรักก็ถูกแปรสภาพเป็นเหมือนกับความรักที่มีกับวัตถุ เราพยายามควบคุมครอบครองและบงการความรักนั้นให้เป็นไปอย่างที่เราสบายใจ โดย เราเน้นไปที่ความเร็วของความสุข เพื่อให้ คนรักของเรานั้นเป็นอย่างที่เราต้องการ อันนี้ผมก็พูดถึงว่า เมื่อเรารักใครสักคนแล้วอยู่ด้วยกันไป ความรู้สึกมันหายไปแล้วเนี่ย มันเหลือแต่เหตุผล มันก็จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของชีวิตคู่ มันจะเป็นเรื่องฐานะเงินทอง ทุกอย่างมีความสัมพันธ์กันหมด หากคู่ครองไม่ขยันไม่ทำงานไม่มีอนาคต เราก็คงไม่กล้าที่จะฝากชีวิตเราไว้กับคนอย่างนั้น ซึ่งนี่มันทำให้เกิดการคิดพะวงกังวล อะไรต่างๆตามมา มันเป็นเรื่องปกติของธรรมชาติของมนุษย์นะครับ เพราะว่าในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยเราต้อง เห็นว่าทุกอย่างมันไว แล้วก็มันความสัมพันธ์ในสมัยนี้มันก็ค่อนข้างฉาบฉวย และไม่ว่าเหตุผลนั้นจะจบลงลักษณะแบบไหนก็ตามนะฮะ การนิยามที่ถูกรู้สึกไปตาม สิ่งที่มันเป็นนะฮะเหตุผลที่เขาให้มาหลังจากที่เราเข้าใจ เมื่อเราสูญเสียความ รักไปแล้วเนี่ย การอยู่ในชีวิตคู่นั้นความสัมพันธ์นั้นส่งผลกระทบกับคนคนหนึ่ง และอาจส่งเสริมให้ดีขึ้นหรือจมลงก็เป็นได้ เพราะฉะนั้น ชีวิตคู่นั้นก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นศาสตร์อีกศิลปะแบบหนึ่ง ที่เหมือนกับการใช้ชีวิตเลยทีเดียวที่จะต้องมีความรู้ความเข้าใจที่จะอยู่ด้วยกัน อย่างเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นมิตรคู่ตัว การเป็นคนรักนั้น ถูกทำให้แปรสภาพเป็นอะไรที่มากกว่าแค่การรักกัน เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เป็นทั้งน้องเป็นทั้งคนในครอบครัว เป็นทั้งคนที่ปกป้องเป็นทั้งคนที่คอยได้รับการปกป้อง เป็นทั้งผู้ดูแลและผู้ถูกดูแล เพราะนั้นความรักนั้นมันจึงเต็มเปี่ยมไปด้วยความเข้าใจและที่ต้องเรียนรู้กันไปจริงๆไม่เช่นนั้นความสัมพันธ์หากมันถูกพยายามอยู่ฝั่งเดียวมันก็เหนื่อยแล้วก็อาจจะ รู้สึกเจ็บปวดทางใจความรู้สึกที่มันไม่ได้รับการประคบประงมบ้างเลย มันก็อาจจะน้อยใจและถูกตัดพ้อกลายเป็นความทุกข์ในจิต ที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะมีความสุขกับความรู้สึกรักที่เราได้รับมาเลยนั่นเอง ความรักเมื่อเข้าใจ หลังจากถูกโบยตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยความเสียใจ หยดน้ำตานั้นอาจไม่ช่วยให้เราคิดได้ แต่ทว่าความรักนั้นอาจจะคับแคบลงไปตามอุปนิสัยหรือจะยิ่งใหญ่กว้างขวางนั้น ก็ขึ้นอยู่กับหัวใจที่ให้ความหมายหลังจากน้ำตาบอกเหตุผลของเราแล้วว่า เราควรจะรัก เพื่ออะไร ในส่วนนี้เนี่ยของบทความเนี่ยผมก็พยายามที่จะพูดถึง เรื่องของความรักที่ผ่านประสบการณ์เมื่อเราอายุมากขึ้นความรักเนี่ยไม่มีใครเก่ง ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่หรือมีประสบการณ์ความรักมามากเท่าไหร่ก็ตาม บนโลกใบนี้นั้น ไม่มีผู้เชี่ยวชาญในคำว่ารัก ที่เก่งกาจได้เท่าคนที่เข้าใจ ตัวเราเอง เพราะว่า ความรักนั้นเป็นเรื่องของความรู้สึกและความรู้สึกนั้นเป็นสิ่งที่โกหกกันไม่ได้ คุณสามารถที่จะโกหกหรือบอกใครต่อใครก็ได้ว่าคุณรู้สึกอะไร แต่นั่นไม่ได้แปลว่าคุณจะเป็นคนที่รู้สึกไปได้มากกว่าที่คุณ อยากจะเป็น เพราะว่าความคิดนั้นไม่ได้เปลี่ยนคุณ เพราะว่าคุณแสดงออกแล้วก็ทำต่างๆไปตามนิสัยของเรา ความคิดนั้นค่อนข้างให้เหตุผลได้มากมาย แต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยน ให้จิตใจเราดีขึ้นหรืออะไรเลย เพราะจริงๆแล้วหากความรู้สึกนั้นสั่งสม แต่เรื่องที่เสียใจ เราก็มักจะรู้สึกแย่มากกว่าที่จะรู้สึกดี และนั่นเป็นกฎของความเป็นจริงที่เราไม่สามารถฝ่าฝืนได้ ผมจึงใช้คำว่าเราจะถูกโบยตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยความเสียใจเนี่ย ก็เหมือนกับหากเราไม่ยอมรับความเป็นจริง จากความเสียใจที่เราได้เผชิญหน้า เราก็จะต้องเสียใจอยู่อย่างนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีก เหมือนกับที่พ่อผมมักจะพูดเสมอว่าถ้าโง่ก็จะเจ็บหน่อย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ถ้าหากเราไม่จำ เราก็จะทำซ้ำในสิ่งที่ผิดอีก และนั่นจะทำให้เราเสียใจอยู่อย่างนั้น แล้วหากเราโทษคนอื่นเราก็โทษได้ แต่เมื่อเราเสียใจแล้วใครเขาจะช่วยเรา และนั่นก็ทำให้เราไม่ปรับเปลี่ยนอะไรเลย หากเราไม่พยายามยอมรับเรียนรู้ เราก็อาจจะกลายเป็นคนที่ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดี เราก็อาจจะรู้สึกเห็นแก่ตัวไปเลย เมื่อต้องเจ็บปวด เราอาจจะรู้สึกว่าจะต้องทำร้ายคนอื่นหรือหาคนอื่นสำรองไว้ได้เลย ซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้เกิด ความรักครั้งใหม่ ก็แค่หาคนไป แต่ว่า มันก็ไม่ได้ทำให้ ความอ้างว้างในใจนั้นมันลดลง ปัญหาของการนอกใจในปัจจุบันเนี่ยมันก็พุ่งสูงขึ้น ความซื่อสัตย์ที่เป็นพื้นฐานของความรักเนี่ย มันถูกละเลย โดยส่วนตัวผมมองว่าพื้นฐานของ คำว่ารักที่เรามีต่อสิ่งที่เรารู้สึกเนี่ย มันค่อนข้างส่งผล เพราะหากว่าคุณเป็นคนไม่ได้ศรัทธาหรือเชื่อในสิ่งที่รักเนี่ย คุณก็จะไม่มีความซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเอง คนที่โกหกตัวเองได้บ่อยๆ แล้วก็โกหกคนอื่นได้อย่างที่ไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรเนี่ย เรามักเข้าใจว่าสิ่งที่เรารู้สึกนั้นก็ไม่ได้ผิดอะไร บางครั้งเราก็โกหกความรู้สึกตัวเองด้วยซ้ำ แล้วมองว่าความรู้สึกนั้นไม่มีค่า จริงๆแล้วความรู้สึกเนี่ยค่อนข้างส่งผลต่อจิต เพราะขณะที่ความคิดให้เหตุผลเนี่ย จิตมันจะรู้สึกไปอย่างที่รู้สึกข้างใน เพราะ คุณลองนึกดูดีๆง่ายๆนะครับยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆว่าเวลาที่เรารู้สึกไม่ดี ต่อให้เราให้เหตุผลดีแค่ไหนก็ตาม มันก็จะไม่สามารถรู้สึกดีขึ้นมาได้เลยเพราะพลังของความคิดนั้นมันมีน้อยมาก สิ่งที่รู้สึกมันส่งผลต่อการกระทำของเรามาก เวลาที่เราทุกข์หรือเสียใจมากๆเนี่ยเราจึงแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำแต่พอเราเปลี่ยนกิจกรรมไปทำอะไรอื่นมันก็พอทำได้ แต่ความรู้สึกแย่ในใจที่มันคิดวนซ้ำถึงเรื่องที่เราไม่ดี หรือเรื่องที่เราเสียใจเนี่ยมันก็ยังคงอยู่ และการตระหนักรู้ที่ไม่ได้มีความเข้าใจเหล่านี้ ก็ส่งผลให้เรารู้สึกทุกข์กับตัวเองอยู่ดี เพราะฉะนั้นผมจึงเขียนตบ ตรงในบรรทัดสุดท้ายว่า มันขึ้นอยู่กับหัวใจที่ให้ความหมายหลังจากน้ำตาบอกเหตุผลของเราแล้วว่า เราควรจะรักเพื่ออะไร จริงๆความรักนี่มัน ไม่มีคำนิยามอย่างที่บอกไว้ตอนต้นว่าแต่ละคนเน้นเลือกที่จะเชื่อในคำว่ารักที่แตกต่างกัน และยิ่งผ่านประสบการณ์นานวันไปเนี่ยความรักก็เปลี่ยนเหตุผลของมันไปเรื่อยๆตามเราที่เติบโตไปตามประสบการณ์ เราก็จะมีความเชื่อว่าความรักนั้นจะเป็นไปตามประสบการณ์แบบไหนไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยเติบโตจากประสบการณ์ แล้วก็ให้เหตุผลในความรักของเราไปเรื่อยๆผมจึงใช้คำว่าเราควรจะรักเพื่ออะไร เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่า เมื่อเกิดการตระหนักรู้เนี่ยสุดท้ายเราจะมีความคิดที่คิดได้เอง ว่าเราควรจะรักเพื่ออะไร แล้วมันก็จะเป็นคำถามเบสิกเหมือนกับคำถามทั่วไปของชีวิตที่ว่า เราเป็นใครเราเกิดมาทำไม ผมเชื่อว่าทุกคนเกิดมาในชีวิตครั้งหนึ่งทุกคนมักจะต้องถามตัวเองทั้งนั้นว่าเราเกิดมาทำไม แต่การจะหาคำตอบให้เข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้นั้นจะเกิดจากการทบทวนความรู้สึก และต้องให้เวลาตัวเราเองได้ไตร่ตรองและสำนึกถึงความรู้สึกข้างใน เพราะว่าคำว่ารักนั้นมันเป็นอะไรที่ ต้องเข้าใจตัวเองให้ได้เสียก่อนไม่งั้นเราอาจจะไม่ยอมรับสิ่งที่เรารู้สึกได้เลย บางครั้งตัวผมเองก็ยังเป็นเลยบางทีเราโดนคนอื่นเขาว่าเราก็ยังหน้าชา ถูกบั่นทอนถูกว่าถูกทับถมต่อหน้าถูกด้อยค่าจากคนที่ไม่เห็นความสำคัญ เราก็อาจจะรู้สึกไม่ดีไปด้วย แต่ถ้าเราฝึกจิตใจของเรามาให้เข้มแข็งพอเราจะไม่โกรธคนเหล่านั้นเพราะเรารู้ว่า มันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะเสียเวลาไปกับคนที่ไม่เข้าใจสิ่งที่เราอธิบาย และเราควรใช้ชีวิตอยู่เพื่อสิ่งที่เราเชื่อ หากความเชื่อนั้นอยู่บนสิ่งดีงามสุดท้ายความดีนั้นจะผลักให้เราได้ดี เพราะสิ่งที่ทำให้เราได้ดีนั้นคือตัวเราไม่ใช่คำพูดของผู้อื่น ความรักยังคงเป็นสิ่งสำคัญไหม ไม่ว่าโรคจะพัฒนาไปถึงไหน ในอนาคตจะเปลี่ยนแปลงไปสักเท่าไหร่ คำว่ารักนั้นจะยังคงอยู่ในความรู้สึกของมนุษยชาติต่อไป อันนี้ผมอธิบายและผมใช้คำว่าโรค โรคที่แปลว่าโรคภัยไม่ใช่โรคกลมนะฮะ แต่ใช้คำว่าโรคที่เป็นเหมือนกับโรคภัยโรคป่วย นะครับเพราะฉะนั้นมันจึงพยายามที่จะสื่อว่า ความเจ็บไข้ได้ตายนะฮะของคนเราที่เป็นสัจธรรมแบบหนึ่งคือความตายเนี่ย เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนกับทุกคน ไม่ว่าคุณจะรู้สึกให้เหตุผลนั้นอย่างไรหรือเชื่อนั่นมั่นในอะไรก็ตามหรือไม่รู้สึกอะไรก็ตาม ความตายเป็นสิ่งที่ทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับการสูญเสีย สิ่งที่รัก สิ่งที่เป็น สิ่งที่เชื่อ ทุกคนต้องเดินทางไปสู่ความตาย ในสักวันหนึ่งเราต้องตาย แต่การจะตายเพื่ออะไรนั้นมันช่วยให้เราเข้าใจเหตุผล ที่เราจะอยู่เพื่อสิ่งนั้นเพื่ออะไร และได้เห็นคุณค่าของน้ำหนักของการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่มันไม่สมควรเราก็ควรที่จะปล่อย พอเราเรียนรู้แล้วว่าการที่จะโกรธหรือเกลียดหรืออะไรไปนานๆนั้นมันไม่ได้ช่วยทำให้เรามีความรู้สึกที่ดีกับตัวเอง มากขึ้น หรือการพยายามที่จะดีจะเป็นอย่างที่คนอื่นเขาบอกว่ามัน work มันอาจจะไม่ใช่สิ่งสำคัญที่เราควรพยายามตามหาก็เป็นได้ บางครั้งการได้ทำได้ดูแลได้อยู่กับครอบครัวได้รักใครสักคน ชีวิตที่เรียบง่ายและสุขสงบนั้นอาจจะนำพาความสุขมามากกว่าการทะเยอทะยานหรือพยายามเป็นให้ผู้อื่นยอมรับ เพราะสุดท้ายแล้วเราพยายามเป็นตัวเองเพื่อเป็นตัวเอง หรือเราพยายามเป็นตัวเองเพื่อให้ใครรักหรือให้ใครสนใจ มันเป็นสิ่งที่ควรทบทวนแล้วก็พยายาม ที่จะสื่อสารหลายครั้งในบทความของผมที่เขียน ผมพยายามจะพูดเสมอว่าการเป็นตัวของตัวเองนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากๆ หากชีวิตของเราเองเราไม่พยายามทำความเข้าใจมัน มันก็คงจะไม่มีใครบนโลกนี้แล้วที่จะเข้าใจเราได้เท่าตัวเรา เพราะฉะนั้นอย่าฝากความหวังที่จะให้คนอื่นเข้าใจเราจากคนอื่น แต่จงเริ่มต้นที่จะเชื่อในตัวเองเสียก่อนนั้นได้ตัวเอง ไม่เช่นนั้นเราก็คงจะกลายเป็นทาสของความรู้สึกของใครสักคน เพราะว่าเราไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย ประโยคสุดท้ายที่ผมปิดกับ ในประโยคนี้ก็คือ ลึกๆไม่ว่าผู้คนอาจจะไม่ได้พูดถึง แต่ทว่ารักนั้นก็เป็นความรู้สึกที่ไม่มีเหตุผล มันมีเจตจำนงของมันเอง เหมือนสิ่งที่ถูกลิขิตมาจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นจากความหมายที่เรานิยามไว้ตั้งแต่ต้น ถูกกดทับไปตามชะตา และนี่ก็เป็นเรื่องที่ผมพยายามจะบอกและอธิบายว่า ความเป็นจริงแล้วนั้นความรู้สึกในการรักใครสักคน มันอาจไม่ได้มีเหตุผล หรือเหมือนโชคชะตาหรือปาฏิหาริย์ เพราะสิ่งที่ทำให้เราคอนเน็กหรือคลิกกันในมากที่สุดก็คือความรู้สึก ที่เรามีต่อสิ่งที่เราเข้าใจ เหตุผลต่างๆนั้นอาจจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย และการนิยามในจุดที่เราจำเป็น มันก็เป็นแค่ความเข้าใจที่ไม่รู้ เพราะหากพูดแล้วทำไม่ได้ ก็คงไม่มีประโยชน์อะไรเลย ที่เราจะรู้และเข้าใจ เพราะการที่เรายังโกหกแม้กระทั่งความรู้สึกตัวเราเอง มันก็แปลว่าเรายังไม่มีความซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่เรารู้สึก และผู้คนที่ทำแบบนั้น คนที่ไม่ดีกับตัวเอง ก็ย่อมไม่มีความสุขกับตัวเอง คนที่ทุกข์ที่สุดก็คือตัวของตัวเอง ที่ไม่สามารถที่จะเป็นเพื่อนกับตัวเอง ไม่สามารถที่จะไว้ใจแม้กระทั่งความรู้สึกตัวเอง เพราะกลัวความรู้สึกตัวเองนั้นเจ็บปวดอยู่ล่ำไป เพราะฉะนั้นคนพวกนี้จึงไม่เชื่อในปาฏิหาริย์หรือเชื่อในสิ่งที่เกิดเจตจำนง แต่ว่าโลกใบนี้นั้นถูกกล่าวอ้างด้วยศาสนาที่เก่าแก่ จากลัทธิมากมายที่มีอายุก็เป็นหมื่นๆปีก่อนเราจะเกิดเสียด้วยซ้ำ พวกเขาอธิบายสิ่งเหล่านั้นว่าชะตา และบอกเราว่ามันถูกลิขิต ซึ่งเราจะเชื่อหรือมองไม่เห็น นั่นไม่ใช่สิ่งสำคัญที่เราจะต้องไปนิยาม หรือสร้างเหตุผลให้กับความเข้าใจเหล่านั้น เพราะสิ่งสุดท้ายที่เราควรได้รู้ที่สุดของการเข้าใจเรื่องนี้ก็คือ รักคือการได้รัก รักไม่ต้องการสิ่งใด ผมกวีสีเทาครับ ขอบคุณนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ